ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สำนักสงฆ์บุญเลิศนะครับ ตำบลลำพญากลางอำเภอบวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญใช่ไหมน้องจิ๊บ
ค่ะแล้ววัดนี้นะคะก็ยังขาดจตุปัจจัยอีกมากมายในการสร้างวิหารครอบองค์พระนะคะและอีกหลายๆอย่างค่ะเดี๋ยวเราไปถามคุณพี่ที่มากับเราได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราถามคุณวิชอบว่าภายในวัดแห่งนี้ที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยช่วยเหลืออะไรทางวัดบ้างครับคุณพี่ครับสวัสดีครับคุณพี่ชอ็บ
ก ก็ช่วยทุกอย่างนะครับที่ว่าพระอาจารย์จะเรียกใช้ที่ว่ามีอะไรก็มาที่วัดประจำนะครับ
ครับผม อ๋อ ครับผมได้
ครับครับ
ดีฮะดี
ครับแล้วก็
และเป็นสิ่งที่ดีวันนี้พระอาจารย์รอเราอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้พระอาจารย์รอเราอยู่ครับ
แต่ไปสัมภาษณ์พระอาจารย์ด้วย
ก็เราไปกราบพระอาจารย์มันดีกว่าครับ
ได้ครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนะครับผมกับน้องจิ๊บนะครับ
ค่ะ
จะมีสิ่งดีๆให้นะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการหลวงพ่อเลยว่าภายในวัดเนี่ยมีอะไรให้เรารับทราบรับชมกันบ้างนะคะแล้วหลวงพ่อจะอธิบายกับเราว่าอะไรในการก่อสร้างในวันนี้ค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับรับชมม่วนชื่นทีวีหนึ่งหนึ่งห้านะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญเวลาเก้าโมงเช้าทุกๆวันนะครับเดี๋ยวให้พี่ชอบนำไปกราบนมัสการผู้เจ้าว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ครับ
ครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญทุกๆเช้านะครับเวลาเก้าโมงตรงนะครับ พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งห้านะครับม่วนชื่นทีวีจะมีรายการสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่จะไปร่วมบุญสถานลานบุญต่างๆครับวันนี้ผมอยู่ที่สำนักสงฆ์บุญเลิศนะครับ ตำบลลำยากลางอำเภอหมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับมีคณะกรรมการและพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญเดี๋ยวผมถามพระอาจารย์ว่าภายในวัดแห่งนี้พระอาจารย์เป็นเจ้าวาดมากี่พรรษาหรือกี่ปีนะครับเดี๋ยวกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับคุณเจ้าครับคุณเจ้าชื่อ
จ้ะ อ่าเจริญพรก็ ชื่อพระปานทองอธิฐานโน
พระปังทอง ครับผม
อ่าก็ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าที่พักสงฆ์เนาะเพราะว่าของเราก็ยังไม่ได้ตั้งเป็นวัด
อืม หัวหน้าที่มาส่งครับผม อ่า คือเจ้าสำนักนะว่าไงครับผม
อ่าอ่าใช่ใช่เป็น
เจ้าสำนักครับ
หัวหน้าที่พักสงฆ์แทนท่านหลวงพ่อพระครูวินัยทรนะ
ครับพระคุณเจ้าครับวัดเนี้ยมีคณะกรรมการหลายๆคนแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจจะช่วยกันสร้างศาลาใช่ไหม
อ่าท่านเป็น
มีมีหลายอย่างไหมที่จะสร้าง
จ้ะ ก็ ทางวัดเราก็ยังขาดเหลือ
อืม
ขาดเหลือคุณทรัพย์
ครับผม
ในด้านการก่อสร้าง
ครับผม
คือทางวัดเราก็ตั้งใจไว้ว่าเราจะสร้างไอ้
ครับ
ศาลา
ศาลานะครับผม
ศาลาวิหาร
ศาลาวิหารของเรา
เพื่อที่จะครอบองค์พระ
ครับครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับมีอะไรทางบอกทางรายการสักหน่อยไหมครับ
ก็อยากจะ
ครับ
บอกทางรายการว่าถ้า ถ้าไอ้ที่ว่าร่วมบุญได้ร่วมกุศลได้ก็ขอเชิญไอ้พวกญาติพวกโยมที่ว่ามีจิตศรัทธานะครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่
ก็ขอให้ถ้าอยากจะทำบุญนะครับ
ครับผม
ก็
คุณพี่ชื่ออะไรครับผมขออนุญาต
คุณ ผมชื่อนายชอบจิตสันเทียครับ
ไม่ชอบจีนันเทียนะครับผม
ครับผม
ถ้าจะมีอะไรจะบอกอีกไหมทางรายการบอกได้นะตอนนี้ไม่ได้จะไปตัดต่อได้
ก็ ที่รายการมาถ่ายทำก็ขอขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนี่แหละครับพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีท่านเจ้าอาวาสนะครับและคณะกรรมการที่น่ารักนะครับ
อ่า
ภายในวัดเดวาแห่งนี้นะครับยังขาดปัจจุปัจจัยอีกมากมายที่จะบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเช่นจะสร้างศาลาและที่องค์ข้อพระหลวงพ่อทันใจด้วยนะครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการและพลเรือนนะครับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะครับและเจ้าของบริษัทติดต่อพระคุณเจ้านะครับหรือมาไม่ได้ก็หมายเลขบัญชีขึ้นหน้าจอนะครับบริจาคตามมาคนละไม่ต้องมาแล้วครับคนละบาทสองบาทหรือว่าแล้วแต่กำลังศรัทธาทรัพย์ใครจะเป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้หลวงพ่อก็ยังไม่มีนะครับขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญที่รับชมรายการดีๆมีประโยชน์มากมายภายในเก้าโมงเช้านะครับทุกๆวันนะครับม่วนชื่นทีวีหนึ่งหนึ่งห้า พี เอส ไอ นะครับกดชมได้นะทุกๆวันนะครับมีสาระประโยชน์มากมายเดี๋ยวเราไปถามพระอาจารย์ภายในวัดว่าภายในวัดนี้พระพระคุณเจ้าจะมีอะไรที่จะตอบเราภายในให้สาธุชนคนใจบุญรับทราบและร่วมบุญกันนะครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ผู้ที่มีจิตใจ ศรัทธา ในพระพุทธศาสนา เนื่องด้วย กับผมพระปานทอง พระปานทองอธิฐานโน ซึ่งเป็น หัวหน้าที่พักสงฆ์บุญเลิศ ในขณะนี้ ซึ่ง จะได้ บอกบุญ ให้กับศรัทธาญาติโยม ผู้ที่มีจิต ศรัทธา อยากจะร่วม สร้างบุญ สร้างกุศล ทางวัดเราก็ยังขาด ปัจจัย ในการที่จะ บำรุง พระพุทธศาสนา ยังขาด ปัจจัย ในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการ ก่อสร้างศาลาการเปลี่ยน แล้วก็ ศาลาวิหารลานธรรม จึงขอเชิญชวน ญาติโยมพุทธบริษัท ผู้ที่จะร่วม บุญ ร่วมกุศล ก็ขอให้ ร่วมได้ที่ สำนักสงฆ์บุญเลิศ วัดของเราก็ยังไม่เจริญ ยังขาด เสนาสนะ ต่างๆอยู่หลายอย่าง แต่ขอเชิญชวนญาติโยม ผู้ที่ จะร่วม สร้างบุญสร้างกุศล ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา ตามหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นก็ ขอเชิญชวน ทุกท่าน ร่วมกัน เพราะว่า ทางสำนักสงฆ์บุญเลิศของเราก็ ยังขาดเหลือ มากมายเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เสนาสนะกุฏิสงฆ์ แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ศาลาอเนกประสงค์ แล้วก็ศาลาลานธรรม เราก็ยังขาด ขาดเหลือ เพราะนั้นก็ขอเชิญชวน ญาติโยม ผู้ที่มีจิต ศรัทธา ร่วมทำบุญได้ที่สำนักสงฆ์บุญเลิศ ที่ตั้งของวัด ก็อยู่ที่ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี หรือญาติโยมที่มาไม่ได้หรือมาไม่สะดวก ก็ ร่วมทำบุญได้ที่ เลขบัญชี ที่ทางรายการ ได้ขึ้นโชว์ หรือเบอร์เบอร์โทรศัพท์ ติดต่อเข้ามาได้ สุดท้ายนี้ก็ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี ที่ ทุกท่าน ได้สะสมมา ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติ มาจนถึงปัจจุบัน ขออ้างอิงกับคุณพระรัตนตรัย จงช่วย ปกปักรักษา คุ้มครองให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
ครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญเวลาเช้าเก้าโมงนะทุกๆวันนะครับรายการม่วนชื่นทีวีกดเป็นหนึ่งหนึ่งห้านะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนงานบุญล้วนๆนะครับวัดนี้เป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ มรณภาพไปแล้วหนึ่งรูปนะครับเจ้าวาดนะครับแต่นี้ท่านเป็นรองเจ้าวาดท่านมีเจ้าวาดองค์ต่อไปนะครับสาธุชนคนใจบุญนะครับวัดนี้ยังขาดปัจจัยมากมายในการที่จะบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเช่นศาลา ปฏิบัติธรรมและอเนกประสงค์หลายๆอย่างภายในวัดแห่งนี้ใช่ไหมคุณพี่ครับเดี๋ยวถามคุณพี่นิดนึงนะครับ ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
มองกล้อง
เอ่อที่ท่านได้กล่าวมาในเบื้องต้นก็ถือว่าคือว่าขาดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับปัจจัยที่จะได้สร้างที่ศาลาพระวิหารครอบคลุมพระนี่แหละครับ
ครับผมอืม อ๋อวิหารนะฮะอันนี้เรียกวิหาร
อ่าวิหารครับ
ตรงนู้นเขาเรียกอะไรครับคุณพี่ครับ
ไอ้ศาลา
ศาลาการเบียน
อเนกประสงค์ครับ
อเนกประสงค์ครับผม
อ่าที่ว่าจะได้ทำที่เป็นที่พักของที่ว่าญาติโยมที่มาไกลๆที่ว่าไม่ไปกลับไม่ได้
อืม ครับ
คือว่าจะได้พักที่นี่เลย
ครับครับเอาละครับเดี๋ยวเราถามพระคุณเจ้าผู้เมตตาปราณีว่าภายในวัดแห่งนี้พระคุณเจ้าเป็นเจ้าวาดมาอ่าขี่เดือนขี่ปีขี่พรรษาแล้วนะครับเพิ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ใหม่แทนเจ้าวาดองค์เก่านะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
จ้ะก็
ครับผม
ขอเจริญพร
ครับผมพระคุณเจ้าอยู่ปฏิบัติวันที่วัดนี้แห่งขี่พรรษาแล้ว
ก็ อยู่มาห้าพรรษา
ห้าพรรษาแล้ว ซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดใหม่
จ้ะก็เพิ่ง
ครับ
เพิ่งได้ รับ
เพิ่งได้รับ
จ้ะเพิ่งได้รับต่างๆขึ้น
ดีครับ ตอนนี้กำลังสร้างบูรณะศาลาแล้วก็
ตั้งขึ้น
ศาลาอยู่ใช่ไหมศาลาเนี่ย
ตอนนี้เราก็ ทำการบูรณะ
ครับ
ศาลาอยู่
อืม
ก็ยังเหลือยังขาด
ครับผม
ส่วน ที่ว่าเราต้อง
อืม
สร้างเพราะว่ามันจำเป็น
ครับ
เพราะว่ามันจำเป็นเราจะทำเป็นที่ ปฏิบัติธรรม
ครับ
แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้วก็แก่ศรัทธาญาติโยมผู้ที่
อ๋อ ภายในวัดนี้มีพระภิกษุกี่รูปครับพระคุณเจ้า
มีอยู่หกรูป
หกรูปอ๋อ เป็นวัดได้แล้วนะยังไม่ได้เป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์
อย่างอย่างแต่เราก็ ทำเรื่องไปแล้วทำเรื่องไปแล้วจ้ะ
ทำเรื่องมาแล้ว ครับผม ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับนี่แหละครับพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะท่านใดที่อยากทำบุญทำทานนะวัดนี้กำลังขาดปัจจัยมากมายเช่นศาลากำลังบำรุงยังไม่แล้วเสร็จแล้วก็ยังยังมีศาลาอเนกประสงค์ด้วยนะที่ ที่กำลังจะก่อสร้างนะยังขาดปัจจุปัจจัยมากมายหรือว่าท่านผู้ใดที่เมตตาปราณีแก่วัดวารามนะครับอิฐหินปูนทรายนะครับแล้วก็ บริจาคเงินตามหมายเลขบัญชีข้างบนนี้นะครับหรือติดต่อพระคุณเจ้าได้นะครับพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแห่งสำนักสงฆ์ บุญเลิศนะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับมีสาระดีจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดนี้เป็นวัดที่ยังขาดปัจจุปัจจัยมากมายนะคุณพี่นะเราจะขอแรงบุญแรงศรัทธาแก่ญาติโยมและสาธุชนคนใจบุญที่จะมาช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยกันนะครับจริงไหมคุณพี่ครับ
จริงครับ
เราก็
ก็ที่ท่านได้กล่าวมาก็เป็นความจริงทั้งหมดแหละครับ
ครับ ครับ ครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับรายการดีๆมีประโยชน์มากมายเวลาเช้าเก้าโมงเช้าทุกๆวันหนึ่งหนึ่งห้ากด พี ไอ ชมนะครับรายการสาระประโยชน์เพื่อให้สาธุชนคนใจบุญ บริจาคเงินและทำบุญกับตามวัดวาอารามที่กำลังก่อสร้างบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองวันนี้ผมสกลเดชต้องกราบลาทางรายการไปก่อนนะครับและท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญม่วนชื่นทีวีด้วยครับทุกๆวันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม